ถ้าพูดถึงช่วงมัธยมของผมเนี่ยเหรอ
เออเอม กูว่า เราเข้าที่นี่ด้วยกันน่ะ อยู่คณะเดียวกัน แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปอ่ะมึงว่าดีปะ
เอาดิ มึงอยู่ไหนอ่ะ กูก็อยู่นั่นแหละ ถ้ามึงไม่มีกูอ่ะ มึงจะอยู่ยังไง
ก็คงเป็นเรื่องราวของเพื่อนสนิทของผมนี่แหละ ที่ชื่อเอ็ม
ชิบหายแล้ว วันแรกกูก็สายเลย
เฮ้ยนั่งด้วยดิ แม่งไม่มีคนเลยว่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามึงต่อที่นี่ด้วยล่ะ เออแล้วช่วงปิดเทอมมึง เออไม่มีอะไรละมึงกินข้าวต่อเถอะ
เฮ้ย โอ้ มึงหายไปไหนมาวะไอ้เนี่ยทักไปก็ไม่ตอบกูตกใจหมดนึกว่ามึงจะทิ้งกูซะละ
โอ้มึงเวอร์แล้ว
เฮ้ยจริงจังด้วย
กูกลับบ้านไปต่างจังหวัดมา มึงก็รู้สัญญามันเคยดีที่ไหนหรอก
เฮ้ยแบบนั้นก็โอเคกูค่อยโล่งใจหน่อย
ถ้ากูจะทิ้งมึงอ่ะกูไม่กลับมาหรอกเว้ย
โอ้แบบนั้นไม่เอานะเว้ยมึงก็รู้ว่ากูมีมึงอยู่คนเดียว
เออดิ
ไหนๆมึงก็กลับมาแล้วไปเล่นบาสกับกูไหม
กูว่ามึงไปเอาพวกนั้นดีกว่า
แล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูกลับบ้านละ กูยังมีธุระต่อที่บ้านว่ะ
อ่า
เมื่อกี้มึงคุยอยู่กับใครวะ
ก็เอ็ม
มึงพูดว่าเอ็มเหรอ
เอ็ม
อ๋อเพื่อนพวกกูตอนมปลายอ่ะ เออโอเคไปกลับบ้านเถอะเพื่อน
เฮ้ยไอเอ็ม ไม่ซื้ออะไรกินเหรอวะไม่หิวเหรอ
มึงกินไปเลย กูไม่หิว
อ๋อโอเค
ไอ้กายไปก่อนนะเว้ย กูเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระ
ธุระอะไรของมึงวะเอ้าเดี๋ยวเอ็ม ไปไหน
เฮ้ยพวกกูขอนั่งด้วยดิไหนๆมึงก็นั่งคนเดียวละ เออวันหลังถ้ามึงไม่มีเพื่อนกินข้าวมานั่งกับพวกกูก็ได้นะ
เออแต่เมื่อกี้กูก็นั่งกับไอเอ็มอยู่นะ
ฮะอะไรวะ
เอออ๋อเอองั้นไม่เป็นไรมา
เออเอ็มตอนวันมึงไปไหนวะ ข้าวก็ไม่กิน
โทษทีว่ะช่วงนี้กูยุ่ง
เออพวกมึงเดี๋ยวกูไปเล่นบาสกับไอเอ็มก่อนนะพวกมึงก็อยู่รอไอ้ไม้ที่นี่ก่อน
ไปแล้วใช่ปะวะ
อืมไปละ
มึงกูว่าเพื่อนในไม้คนนี้แม่งแปลกๆวะ
กูก็ว่างั้นตอนแรกไม่อะไรนะแต่หลังๆเนี่ยดิเนี่ยอะไรไม่รู้
มันไม่เต็มปะวะ
เออกูก็ว่างั้น แต่นั่นแหละเดี๋ยวไอ้ไม้แม่งก็บอกพวกเราเองแหละ
เดี๋ยวค่อยถามมัน
เฮ้ยเอ็มที่เดิมเลย โห ไอเอ็ม ไม่ได้เล่นแป๊บเดียว กาขนาดนี้เลยเหรอ
เออไอ้กาย งานกลุ่มอ่ะมึงอยู่กลุ่มเดียวพวกกูเปล่า
เออเอาปะล่ะกลุ่มไม่ขาดคนพอดีเลย
เอาดิ
เออไม่ได้คนครบพอดี
เอ่อ ให้เอ็มอยู่ด้วยได้ไหม
เออ เออได้แหละไม่มีปัญหา
เออมึง เอ็มมันมีกลุ่มแล้วว่ะเหลือแค่กูคนเดียว
เออไม่เป็นไรแค่ได้ได้
เชี่ยเอ้ยอยากไปเที่ยวว่ะเมื่อไหร่จะปิดเทอมวะ
เออนั่นดิกูก็อยากไปเที่ยวแล้วเหมือนกันว่ะ
เนี่ยนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่กูได้ไปเที่ยวกับเพื่อนที่ต่างจังหวัดเหมือนกันนะเว้ย
ใช่กูก็เหมือนกันว่ะ แล้วมึงอะกาย
คือกูชวนเอ็มไปได้ปะวะ
เอ็ม
คือก็ช่วงนี้กูไม่ได้อยู่กับมันเลยอะ
ช่วงนี้เอ็มเอ็มอะไรอีกวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึง
อะไร
กูมันพูดว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มึงนั่นแหละพูดบ้าอะไรกัน
ไม่มึงอ่ะพูดบ้าอะไรเพ้ออยู่นั่นแหละ
ก็เอ็มที่นั่งอยู่ข้างๆกูอ่ะ
มึงคือนั่งคนเดียวมาตลอดมันไม่เคยมีเอ็มของมึงหลอนปะเนี่ยไม่ต้อง
เออนั่นดิคือมึงต้องฟังกูนะในภาคเราอ่ะแม่งไม่มีคนชื่อเอ็มด้วยซ้ำ
อืม
พูดเหี้ยอะไรกันอ่ะ
กูพูดความจริง
กูไม่เชื่อพวกมึงหรอกมึงอย่ามาหลอกกูเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกาย
โวยอะไรวะ
คือไอเอ็มอ่ะมันเป็นเพื่อนสนิทกับไอ้กายตั้งแต่มัธยมแล้ว เห็นว่าพวกมันจะมาต่อที่นี่ด้วยกันมั้ง แต่ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ไอเอ็มมันโดนรถชนซะก่อน เห็นว่ามันติดที่นี่ด้วยกันแล้วแท้ๆเลย
ไอเอ็ม มึงหายไปไหนมาวะ มึงรู้ไหมกูหามึงแทบตายเลยเนี่ย
กูก็อยู่ตรงนี้มาตลอดนั่นแหละ
ทำไมมึงถึงทิ้งกูไว้อยู่คนเดียววะ
กาย มึงไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเพื่อน
ไหนมึงบอกว่ามึงจะเป็นเพื่อนกูตลอดไปไง ถ้ามึงรักษาสัญญาไม่ได้อะมึงจะกลับมาทำไมวะ
ก็กูกลัว กูกลัวมึงอยู่คนเดียวไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย มึงมีเพื่อน กูว่าสบายใจละ
ไม่เป็นไรเว้ย
กูขอโทษนะ คงรักษาสัญญาให้ไม่ได้ว่ะ
กูสัญญา ว่าหลังจากเนี้ย กูจะใช้ชีวิตให้ดี กูจะไม่ทำให้มึง เป็นกังวลอีก
กาย มึงโอเคไหมวะ เมื่อกี้พวกกูขอโทษนะเว้ย กลับบ้านเถอะเพื่อน
เอ็ม เดือนหน้ากูก็แต่งงานแล้วนะ มึงคิดว่ากูใช้ชีวิตได้ดีหรือยังวะ แล้วมึงไง สบายดีเปล่า
ฮัลโหลกายมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยพวกกูถึงสถานที่จัดงานแล้วนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูตามไปพอดีกูมาหาเอ็ม
อ่าโอเคโอเครีบตามมาแล้วกันนะ
อ่า ไว้เจอกันนะเอ็ม
ฉันอยู่ได้แล้ว อยู่โดยที่ฉันไม่มีเธอได้แล้ว วันนี้ฉันไม่ได้เจ็บปวดกับความเสียใจ แข็งแรงมากพอ แม้ว่าฉันจะยังไม่เคยลืมเธอสักวินาที